สนับสนุนโดย Allure Move Free โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สอง กล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ ซื้อ สอง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม
ส่งเงินไปให้ลูกตะโกนนะตะโกนนี่มันทางมันก็ไม่ค่อยดีเป็นขุกขุกขักขัก
อืม
ก็หมาก็เลนมาสามตัวมาตัดหน้ารถล้มกรามหักเดี๋ยวนี้ก็ขับอยู่
อะไรหักนะเมื่อกี้
กรามเนี่ยหัก กราม
กรามหัก
กรามหักรุนแรงกันได้ยึดไว้ยึด ไม่ได้กินข้าวเดือนกับสิบวันสองเดือน มาหกล้มกับ บ้านแขนหักอีก
แขนหักอีก
ไปโรงพยาบาลอีกไม่พอยังไงต่อเหลือไปนา ปอกมะละกอจะไปล้างมะละกออ่ะไปหกล้มนี่หักนี่ <laughs> ไม่ไม่ไปโรงพยาบาลอีก อายหมอ <laughs> ไม่ไปโรงพยาบาลก็น้ำมันทา ชื่อหยัด
อายุ
เจ็ดสิบสองมา ต่อโรงเรียนที่นี่ป ปสามเนาะ เข้าอยู่ลมเก่าแต่ว่าบ้านเนิน บ้านเนินแต่ก่อนก็ทำนาทำอะไรนี่แหละ
อืม
ทำไร่ปีนเขานู่นเขาอะสูงๆนู่นน่ะบนเขาแต่ก่อนบนเขาหาบของกินขึ้นไป บนเขาจริงๆกี่ปีเหรือห้าปีนี่เนาะ
อ่า อืม
ห้าปีเนาะ แล้วก็มาทำมาปลูกสวนครัวอยู่กลางนานี่กลางนานี่
ปลูก ปลูกพืช
ปลูกถั่วปลูกฟักทองปลูกฟักเขียวทุกอย่างใส่ตะกร้าใส่ท้ายรถไปขายหนองไผ่ไปขายตลาดเช้าตลาดแลง
อ่า
แล้วก็ ขายก็เอาเงินให้ลูกส่งไปหนองคายทำพอได้ปลูกกินสี่ห้าหลุมถั่วกลับบ้านห้าหลุม
ทำเบาๆแล้ว
<laughs> ทำเบาๆ ก็เรียกว่ากามนี่แหละ
อ่า เกิดจากที่กราม
กามหัก ดาม ยึดฟันไว้
ดามเหล็ก
ดามเหล็ก
จับปากไม่ได้
ปากไม่ได้หมาตัดหน้ารถ หมาวิ่งตัดหน้ารถล้ม ไม่ได้กินข้าวแล้วเนาะกินแต่นมกับน้ำกินข้าวไม่ได้ยึดฟันไว้
อืม
ไม่ให้กินข้าวแล้วก็หมอก็นัดไปนัดไปก็ขันเข้าขันเข้าขันให้แน่นเปี้ยเลยเดี๋ยวนี้ก็บางคนก็ว่าฟันปลอมนะเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ใช่ปลอม ผ่านครั้งที่หนึ่งมาไหนอีกสองปีก็ หกล้มดามเหล็กเท้าหกวันนี่แหละน็อตถ้าไปเอ็กซเรย์ปอดนี่เนาะก็เห็นน็อตอยู่ตรงแขนก็เป็นแผลเป็นเย็บไม่ค่อยดีหรอกเป็น
อ่า
เป็นนั้นอยู่ครั้งที่สองครั้งที่สามก็นี่ก็แขนนี่เนี่ยเนี่ยไม่ไปหาหมอหกล้ม หกล้มอีก เอว
ตรงหลัง
เออแล้วก็ เท้านี่มันซาซาหน่อยๆหลังมันก็ตึง มันตึง เดินไปแล้วมันก็ตึง
ทำไม
ปวดปวด ปวดนี่
ปวดร้าวไปหมดเหรอ
ปวดร้าวก็ ธรรมดาของมันก็ไม่ปวดเยอะเลย
อืม
ถ้านั่งอยู่ก็ไม่ปวดถ้าเดินไปแล้วปวดมันตึงถ้าเดินใกล้ๆนี่มันก็ไม่ปวดนะถ้าเดินไปทางไกลมันปวดมันบ้านมันก็มีมีสามหลังมันก็ เดินไปหาญาติกันเดินไปบางทีก็ตึงตึงเข้าตึงเข้าแต่ไม่ขี่รถไม่ เดินเอาแต่ไปบ้านน้องสาวอีกคนนึงก็ต้องใช้รถเครื่อง ไปปันนี้ปันโรงเรียนไม่ดูแลแล้ว
มีกินยาแก้ปวดไหม
ธรรมดา ไม่กินยาแก้ปวดอ่ะ
ทำไมถึงไม่กิน
ไม่กินไม่กิน
กลัวอะไร
กลัวมันไปทำลายตับแต่ไปหาหมอโรงพยาบาลนี่แต่ว่าความดันนี่หมอจัดให้กินแต่ว่าพารามาซื้อยาสุดยาซิดนี่ไม่กินไม่เอามันก็ไม่ปวดเยอะมันก็พออยู่ได้
ไม่ อ๋อพอทนได้
นะ พอได้พอทนได้กลัวกระดูกกระดูกมันเป็นกระดูกผุกระดูกพรุนน่ะกลัว เพราะว่าเป็นเวลาตับสีเนาะแต่ก่อนสี่ปีหรือห้าปีน่ะเวลาตับสีนี่หมอ หมอเจาะมวลกระดูกกลัวกระดูกผุกระดูกพรุนเนาะ
อืม
แล้วก็เจาะมวลกระดูกอีก
แล้วนอกจากหลังแล้วเนี่ย ไอ้แขนกรามข้อมืออะที่มันหักมาเนี่ยที่มันใส่เหล็กมาเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรส่งผลมันถึงณตอนนี้บ้างไหม
นี่ก็ไม่ปวดนะเนี่ยข้างนั้นไม่ปวด
อ่า
ดามเหล็กนี่ก็ไม่ปวดแต่หัวเข่านี่ก็ไม่ปวดนะนั่งนี่ก็ นั่งขัดสมาธินั่งยองๆก็ได้เดินไป แต่ว่ามันตึงแต่นี่ตึงแต่นี้
อืม หลังอย่างเดียว
จ้ะหลังอย่างเดียว
อ่า
ถ้าปวดหลังนี่มันต้องปวดตรงนี้ใช่ไหมนะมันก็ปวดแต่ตรงนี้อย่างเดียวเออ
ข้างหลังเนี่ยแหละตรง ต้นก้นก้นกบนี่แหละเขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นประสาท
ก้นกบไม่ไม่ปวดปวดแต่นี้ตรงนี้ถ้ายืดถ้ายืดอย่างนี้มันก็ไม่ปวดนั่นแหละ <laughs> ดูทีวี ทีวีเขาก็ว่าดี เขาขายใช่เขากินกันเยอะแยะ
อืม
แล้วก็ว่าดีก็เลยสั่งมากินอยากหายไม่กินยาซุดไม่กินยานะก็จะกินนี่เพราะว่าผสมกับน้ำเนาะไม่อยากกินนะยาที่ว่ายาซุดยาหมอยาแก้ปวดยาขายกำเนียนี่ก็ไม่
อ่า
ไม่ ไม่ค่อยเอา กินตัวนี้มันก็เบา
อา
มันก็ไม่ปวดไม่อะไรนะเนาะ มันก็ดี
อืม
อืม
ค่อย ๆ ดีขึ้น
ใช่ ค่อยๆดีขึ้น เมื่อก่อนเดินไปไกลๆมันก็ มันก็ปวด แล้วก็กินตัวนี้มันก็ไม่ ไม่ ไม่ปวด ค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวนี้สบายแล้ว ดีแล้ว กินตอนเช้าก่อนอาหาร เนี่ย ตอนดื่มมันก็ดี ก็ธรรมดา ก็กินน่ะติ
อา
มันก็จะดีขึ้น กินแล้วมันก็จะดีขึ้น
แล้วตรงกรามมันดีขึ้นยังไง เสียงมันก๊อบแก๊บน้อยลงไหม?
มันก็น้อยลง น้อยลง กรามมันก็น้อยลงเนี่ย กินตัวนี้เข้าไปอ่ะ มันก็ดีขึ้น คุ้มค่าว่าดี
อืม
ดีมันดี คุ้มค่าว่าดี ก็อยากชวนให้มาทานนำกัน กินนำกันด้วย ให้มันได้หาย
อืม
ให้มันได้หายดี ปล่อยให้เจ็บให้ปวด ให้หาย ใช่ กลัวนอนติดเตียง คอลลาเจน เพราะว่ากินตัวนี้มันก็ดี มันก็เบาดี มันก็เบา แต่กินก็ไม่อ้วน <laughs> ไม่อ้วน
สนับสนุนโดย Allure Move Free โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สอง กล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ ซื้อ สอง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม